สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับเมื่อวานนี้นะครับหงแดงลิเวอร์พูลก็ไม่ทำให้นักลงทุนอย่างพวกเราผิดหวังนะครับสามารถบุกไปเอาชนะทีมเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์2-1นะครับก็กินเต็มทั้งบอลต่อและสกอร์สูงเต็มเวลาเลยนะครับสำหรับคู่เมื่อวานที่ผมได้ให้ไปในหน้าช่องนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้ติดตามด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็มีแนวทางและบทวิเคราะห์ฟุตบอลนำมาฝากกันเพื่อนให้ได้เลือกเชียร์และชมกันอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะไปดูที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับเอเวอร์ตันทีมอันดับที่ 19 ของตารางเปิดบ้านกูดิสันปาร์คต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับทีมอันดับที่ 3 ของตารางนะครับผมคู่นี้นะครับจะเริ่มแข่งขันกันในเวลา ตี 1:45 ของบ้านเรานะครับกำแพงจากสื่อต่างประเทศก็เปิดมาให้ทีมเยือนอย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับได้เปรียบ 0.75 นะครับผลงานที่ผ่านมาของ 2 ทีมนะครับเจอกันมา 5 เกมหลังสุดของพวกเขานะครับเป็นทีมเจ้าบ้านนะครับที่สามารถเก็บชนะได้ 1 เกมนะครับและเป็นทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะครับที่สามารถเก็บชนะได้ถึง 4 เกมด้วยกันนะครับเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานโดยภาพรวมที่ผ่านมาของพวกเขาในช่วงหลังนะครับก็ต้องถือว่าผลงานทำผลงานได้ย่ำแย่นะครับผมไม่ดีเท่าที่ควรนะครับจาก 5 เกมหลังสุดของพวกเขาครับไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งมาได้เลยนะครับเป็นการเสมอ 3 และแพ้ไปถึง 2 เกมด้วยกันนะครับนัดล่าสุดนะครับเพิ่งไปเสมอกับคริสตัลพาเลซมาด้วยสกอร์0-0นะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่ทีมเยือนอย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับผลงานและฟอร์มที่ผ่านมาของพวกเขาก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้โดดเด่นยอดเยี่ยมพอตัวเลยทีเดียวนะครับเพราะเกมในลีก 7 เกมหลังสุดของพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งมาได้ถึง 6 เกมด้วยกันนะครับและนัดล่าสุดนะครับโชว์โหดเปิดบ้านถล่มเอาชนะสเปอร์มาด้วยสกอร์6-1นะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมวันนี้นะครับด้วยศักยภาพของทีมและความมั่นใจนะครับที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงของพวกเขาดูทรงดีกว่าเจ้าบ้านนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ทีมเยือนอย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับจะบุกมาเอาชนะทีมเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันได้แน่นอนนะครับฟันธงเพื่อนๆสามารถเชียร์สาลิกาดงนิวคาสเซิลไปได้เลยนะครับจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ จัดไปสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับวันนี้นะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ